นิทานเรื่องหมีกับนักเดินทาง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายสองคนเป็นเพื่อนรักกัน วันหนึ่ง เขาทั้งสองชวนกันเดินเข้าไปในป่าใหญ่ ขณะที่สองคนกำลังเดินไปในป่าอยู่นั้น ทันใดนั่นเอง เพื่อนอีกคนเห็นหมีตัวใหญ่กำลังวิ่งตรงเข้ามาหาเขาทั้งสองคน คนแรกเขาได้หันไปเห็นหมีวิ่งเข้ามา เขาจึงรีบวิ่งขึ้นไปบนต้นไม้อย่างรวดเร็ว แล้วซ่อนตัวบนต้นไม้โดยไม่บอกเพื่อนเลย ส่วนเพื่อนของเขาอีกคนหนึ่ง กว่าจะรู้ว่ามีหมีเข้ามาก็สายไปเสียแล้ว เขาทำอะไรไม่ได้เลย จึงล้มตัวลงนอนราบกับพื้น แกล้งทำเป็นตาย เจ้าหมีได้เห็นเข้า ก็เดินเข้ามาใกล้แล้วใช้จมูกดมที่ตัวของเขาจนทั่วตัว เจ้าหมีพลิกตัวชายคนนั้นกลับไปกลับมา แต่ชายคนนั้นก็ยังนอนกลั้นหายใจนิ่งอยู่ แล้วในไม่ช้า เจ้าหมีก็เดินลับหายไปในป่า เพราะมีคนเชื่อว่า หมีจะไม่ทำอันตรายกับคนที่ตายแล้ว และเมื่อชายคนนั้นก็ได้แน่ใจว่าหมีจากไปแล้ว เขาจึงได้ไต่ลงจากต้นไม้ แล้วก็เดินเข้าไปหาเพื่อนทันที แล้วเขาก็ได้ถามกับเพื่อนของเขาไปว่า เฮ้ เพื่อนรัก เจ้าจะบอกข้าได้ไหม ว่าเจ้าหมีกระซิบอะไรบอกกับเจ้า เจ้าบอกข้าหน่อยเถอะ เจ้าหมีกระซิบอะไรเจ้าหรือเพื่อนรัก อ๋อ ได้สิข้าจะบอกท่านให้ เจ้าหมีบอกกับข้าว่า อย่าได้ร่วมทาง กับเพื่อนที่คิดจะทิ้งเราไปในยามที่เรามีปัญหา และมีอันตรายเข้ามาใกล้ตัว เพื่อนของเขาได้ตอบไป เมื่อเขาตอบเพื่อนแล้ว เขาก็ได้เก็บของเดินทางกลับบ้าน โดยที่ไม่ได้สนใจเพื่อนของเขาเลยนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เพื่อนแท้จะยืนเคียงข้างเรา ในยามลำบาก หรือต้องการความช่วยเหลือ